มากครับ
เออเอางี้ถามจริงยกแรกเนี่ยกันเตะขาเยอะมาก
ครับ
เออเพราะอะไรมันมันอยู่ในแผนไหม
แต่แล้วคือใช่ครับเพราะพี่เขารอบังเดี๋ยวเราสลับล่างขึ้นบนมั่งเดี๋ยวต่อยบ้างก็
อืม อืม
ดูเกมยกแรกอยู่ครับ
อืมการเตะขานี่มันมีผลอะไรกับยกแรกครับ
การเตะขาแล้วเตะก็เตะผมเห็นช่องว่างมันเตะก็เตะไปนะ
อ๋อมีจังหวะก็เตะ
เตะครับมีช่องโหว่ก็เตะเพราะเขารอบังอยู่แล้ว
อ๋อเหมือน
ก็อ่านเกมไปเลย
เหมือนมีบางจังหวะเขาสะดุ้งด้วย
ตอนไหนเตะเตะขา
เตะขา
ใช่ใช่
มีสะดุ้งอันนี้อันนี้ในในมุมมองเราเราคิดว่ามันมันมัน
แรงครับแต่แรงแต่แรงครับ
มันทำให้เขาเจ็บ แรงแต่เขาดูท่าทางเขาเจ็บไหม
ก็น่าจะเจ็บครับผมก็ผมก็โดนเหมือนกัน
เอาเหรอ
หน่อยหน่อยฮะ
อ๋อเราก็เจ็บเหมือนกันอืมแล้วยกที่สองนี่เป็นไงครับทำไมหมัดนั้นมันมายังไง
ครับผม ยกที่สองเนี่ยคือเรารู้แล้วว่าเขาเล่นกล้ามเล่นอะไรมารับรับแข้งเพื่อจะต่อยเรา
หืม
ใช่ ผมรู้แล้วเขารับแล้วกดหมัด
เฮ้ยกันเท่ากับที่เราเคยคุยกันแล้วก็คือกันบอกว่าที่เราบอกว่าเขาจะมารับแข้งซ้ายกับลูกถีบ
รู้ก็เลยไม่ให้ถีบ ก็ไม่ได้ถีบไม่ถีบนิดหน่อยเพราะถีบแล้วเขาดึงทีแล้วเขาแก้
แบบนี้ถีบไหมมีถีบไหม อ๋อเขาจับมาเลย
ก็เลยเขาก็รู้เขาแก้หมดทุกอย่างผมก็รู้แล้วผมก็เลย ไปยกขาหน้าหลอกเฉย
โอ้อันนี้มันเป็นเรื่องของแผนโดยเฉพาะครับ
ใช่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 ขาหน้าหลอกแล้วเราจังหวะสวนเตะไปเตะมาก็สวน
แล้ว แล้วยกแรกเนี่ยเราโดนอะไรเขาบ้าง
โดนหมัด
เป็นไงบ้าง
โดนหมัดมันยังไม่ไม่ยังยังไม่เอาโดนเต็มนี่เลยมันเฉียด
โดนเฉียวๆนะ โดนเต็มนี่แต่พอหน้า
ทำได้ครับผมโดนมาเยอะแล้ว
วางแผนมากี่แผน
ก็วางแผนลูกที่เขาแก้มา วางแผนลูกแค่นั้นพอลูกลูกเขาเก่งลูกอะไรผมรู้แล้วว่าเขาจะมาลูกไหน
อืม อืม
ไม่เพราะยกหนึ่งกับยกสองนี่ต่อยไม่เหมือนกันเลยนะ
ไม่เหมือนกันนะเหมือนกันยกแรกผมดูเชิงอยู่
ถามจริงแกกันประมาณหนึ่งยกกว่าๆ ตัวซุปเปอร์บอนมีอะไรเปลี่ยนไปจากไฟที่แรกไฟที่แล้วไหม
แข็งแรง
โอ้เขาบึกขึ้นอ่ะ
ปึ๊กขึ้นรับรับแข้งซ้ายผมได้
อ๋อคือเขาโดนแข้งซ้ายนี่
โดนแล้วนิ่งโดนรับแข้งซ้ายไม่สะเทือนครับรู้แล้วเขาว่ามารับถ้าเราเตะอย่างเดียวเขาไม่อยู่แน่ต้องต่อยแล้ว
นิ่งเลย โอ้นี่คือดูรู้เลยว่าเตะ
ดูแล้วเตะเห็นเขาแก้มาแล้วเอาไม่อยู่แน่ต้องหมัดอย่างเดียว
โอ้อันนี้ผมขออนุญาตถามไปถึงช่วงที่หลังจากที่เราเราชนะโจไปนะ รู้สึกว่าเราจะมีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจมากอันนี้เราบำบัดยังไง
เออมันก็เราทุ่มเทกับอาชีพนี้นะเรา ผมเป็นคนที่ตั้งใจแล้ว
อืม
อยากต่อยให้ทุกคนได้เห็นเนาะแล้วมันก็ไม่ได้ออกมาเป็นผลอย่างที่ทุกคน
ครับ อืม
คิดไว้มันก็โดนโหโดนอะไรเนาะ
ครับ
ก็เสียใจธรรมดาเราก็เสียใจแบบ ไม่อยากต่อยแล้วมันอย่างนั้นเลยนะมันมันเฟลอ่ะมันดาวอ่ะ
โอ้ คือบางช่วงหนึ่งคุณถึงขนาดแบบ
ไม่อยากต่อยแล้วแค่นั้นเองแค่รู้สึกไม่อยากต่อยแล้วแล้วรู้สึกมาซ้อมมวยรู้ว่าขึ้นกับสู้บอลผมยังไม่อยากต่อยเลย
อืม
อันนี้ผมพูดตรงผมไม่เคยพูดที่ไหนผมไม่อยากต่อยผมจะถอยอย่างเดียวเลยผมอะ
อ่า
อืม
ต่อไปแล้วโค้ชคิวเลยจ้างนักจิตวิทยามา
เอ้า
อืม
ใน
อ๋อถึงจะจ้าง
ในไฟท์นี้มีการจ้างโค้ชที่เป็นนักจิตวิทยามาด้วย
อาจารย์หนูจ้างอาจารย์หนู
โอ้
จ้างอาจารย์หนูมาช่วย
ได้ผลเยอะไหม
ดีนะก็ดีดีดีเลย เขาปลุกใจผมกลับมาเหมือนเดิมกลับมามีไฟเหมือนเดิมทุกคนก็โค้ชผมพี่หวังปลุกใจลูกพี่ปลุกใจผมผมกลับมาเหมือนเดิมจากผม
โอ้ ใช่
ผมหมดไฟไปแล้วตอนแรกผมเสียใจเลยแล้วก็กลับมา
อืมเออใช่ผมรู้สึกว่าคุณตอบคำถามพวกเราได้ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนปกติแล้วอะ
เออ มัน ต้องมีสตินิดหน่อย แต่บางทีเราพูดผมเป็นคนที่พูดตาโฉงฉางแบบพูดรู้สึกไงพูดอย่างนั้นผมพูดตรงๆนะพูดไงก็พูดอย่างนั้น
อืม อื
พี่ก็รู้สภาพผมแล้วกี่ครั้งผมก็พูดอย่างเงี้ย
ม อื
เด็กชลบุรี
ม
ดีอะตรงๆพูดเลยพูดรู้สึกไงก็พูดอย่างนั้นนะ
อ่า
อืม
ใช่ แล้วคราวนี้จากไฟนู้นแล้วมาไฟนี้เนี่ยทำให้เรา เด็ก เอ่อเอ่อทำ รู้เรารู้ถึงความแตกต่างกับแพ้ชนะคราวนี้มันสอนอะไรเรา
อะไรนะพี่ อะไรนะพี่ขออีกที
กับไฟที่แล้ว
อ่า
กับไฟนี้มันสอนอะไรเราของความแตกต่าง
เอ่อไฟแล้วมันครับคนต่างไฟนี้ผมตั้งใจซ้อมมากกว่าไฟแล้วเอาพูดตรง
คือคือมันสอนอะไรเรา
ๆสอนให้ว่าอย่าติดเล่น
อย่าที่เล่น
อย่าติดเล่น
อย่าอย่าติดเล่นอย่าประมาทผมประมาทผมติดเล่นนะผมพูดตรงๆผมโดนลูกพี่เอ็ดอยู่
ขอคำถามเดียวครับอ่าในไฟนี้เอาจริงๆแล้วซุปเปอร์บอนก็เป็นคู่ต่อสู้ที่ดีของคุณ
ครับ
คนหนึ่งเลยมีอะไรจะฝากบอกถึงพี่บอลบ้างครับ
เอ่ออันนี้ผมผมเชียร์เขาตั้งนานแล้วเขาเป็นไอดอลผมผมดูที่ผมซ้อมหนักทุกวันนี้พูดตรงเลยผมเห็นพี่บอลซ้อมหนักผมก็อยากซ้อมตามเขาเขาเป็นไอดอลผม
อืม ขอบคุณคุณมากๆครับยินดีด้วยครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
โอเค
ยินดีครับยินดีครับ
ยอดเยี่ยม
ครับ
ยินดีครับกัน
นะ
ขอบคุณมากครับ
สุดยอดสุดยอด